สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักประโยชน์ของผักที่เราชอบกินกันนะคะ เริ่มด้วยถั่วฝักยาวนะคะ ทุกคน ถั่วฝักยาวนะคะ ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน ช่วยป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุนนะคะ มีวิตามินซีด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะคะ ช่วยในอาการท้องอืดนะคะ นี่คือประโยชน์ของถั่วฝักยาวนะ ยังช่วยแก้อาการปัสสาวะกระปิดกระปอยได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ช่วยแก้ตกขาวได้ด้วยนะคะ ทุกคน แต่ว่าวิธีการที่จะทำมาวิธีที่จะทำให้มันแก้ตกขาวได้นั้น เราต้องใช้เม็ดแห้งนะคะ มาต้ม มาตุ๋นกับเนื้อไก่นะคะ จะช่วยอาการตกขาวได้นะคะ ทุกคน มาต่อกันที่ประโยชน์ของผักโขมนะคะ ทุกคน หรือว่าผักขมที่เรารู้จักกันนะคะแบบผักขมประโยชน์ของมันก็คือบำรุงผิวพรรณนะคะ รักษาโรคความดันโลหิตสูง ป้องกันโรคเกี่ยวกับลำไส้ ทำให้นอนหลับสบายนะคะ ทำให้นอนหลับง่าย เสริมสร้างการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ด้วยนะคะ สำหรับแม่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังท้องอยู่นะคะ กินผักโขมเยอะๆ จะทำให้ดี ต้องไม่เยอะจนเกินไปนะคะ ต้องกินให้พอดีจะทำให้ ดีต่อครรภ์แล้วก็ดีต่อทารกในครรภ์ด้วยนะคะ แล้วก็ยังสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ ช่วยในการมองเห็นด้วยนะคะ เสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกได้ด้วยนะคะ แล้วก็ผักโขมยังล้างสารพิษในร่างกายของ ผักโขมนะคะ ทุกคนยังช่วยลดปัญหา ผมขาดหลุดร่วงได้ด้วยนะคะ ทุกคนและนี่เป็นประโยชน์ของผักขมคร่าวๆนะคะ เรามาต่อกันที่ประโยชน์ของฟักข้าวนะคะ จาก เมล็ดฟักข้าวนะคะ เมล็ดฟักข้าวช่วยในอะไรบ้าง เมล็ดฟักข้าวนะคะ ช่วยแก้ท่อน้ำดีอุดตันนะคะ ช่วยขับปัสสาวะนะคะ แล้วก็ รากนะคะ รากฟักข้าวนะคะ รากมันช่วยถอนพิษไข้ ช่วยขับเสมหะนะคะ แล้วก็ใบนะคะ นี่ต้นฟักข้าวนี่คือใช้ได้ตั้งแต่ใบยันรากเลยนะคะ ทุกคน ใบมันช่วยแก้ริดสีดวงนะคะ แล้วก็ใช้แก้อาการปวดหลังก็คือเรานำมาตำๆแล้วก็มาพอกไว้ที่หลังนะคะ ช่วยแก้กระดูกเดาะได้ด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ช่วย ใบมันนะคะ อันนี้ช่วยถอนพิษอักเสบนะคะ ช่วยแก้พิษแก้ฝีนะคะ แก้ฝีมะม่วงด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ ช่วยป้องกันโรคหัวใจหลอดเลือดหัวใจนะคะโรคหัวใจขาดเลือดนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นประโยชน์คร่าวๆของฟักข้าวนะคะ ต่อไปจะเป็นถั่วพูนะคะ มาทำความรู้จักประโยชน์ของถั่วพูกันนะคะ ถั่วพูนะคะ เต็มไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดมากนะคะ มีวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E และยังเป็นผักที่มีโปรตีนสูงมากๆนะคะ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันด้วยนะคะ ถั่วพูเป็นฤทธิ์เย็นนะคะ มีฤทธิ์เย็นจึงช่วยการ แก้ร้อนในกระหายน้ำนะคะ ช่วยลดไข้นะคะ และยังช่วยในการทำงานของระบบขับถ่ายให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ นี่เป็นประโยชน์ของผักทั้ง 4 ชนิดนะคะ เป็นประโยชน์คร่าวๆนะคะ ที่เอามา แชร์ให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ